สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับกับเป็ด ติดเกม ตอนนี้เราอยู่ในเกมของ TARIS Land นะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ พรสวรรค์นะครับ ซึ่งอาจจะมีหลายคนถามมาเหมือนกันว่าเราอัพแบบไหนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าของผมเนี่ยจะอัพไปทั้งหมดสองสายนะครับ คือสายเดี่ยวครับ สายเดี่ยวนี่ดียังไง ดีสำหรับการที่เราแทงบอสหนึ่งต่อหนึ่ง โดยที่ไม่มีมอนหรืออะไรที่มันเยอะแยะมากมาย นะครับแทงบอสตัวต่อตัวอย่างเงี้ยสายนั้นจะดีมากๆเน้นความถึกครับ เขาว่านะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยผมจะพับเอ่อเป็นกายเทวะสามครับ อ่ารองรับความถูกต้องสามครับ แล้วก็จะเป็นค้อนศักดิ์สิทธิ์สามนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นปะทะศักดิ์สิทธิ์สามนะครับ แล้วก็จะเป็นฟื้นฟูความร้อนสาม แล้วก็โล่ดาบสองครับ สายด้านด้านซ้ายสุดนี้ผมไม่อัพมันนะเพราะว่ามันจะเป็นสายแบบว่าอีกสายหนึ่งที่ผมจะอัพนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโล่บินสามครับ นะฮะแล้วก็เป็นฟื้นฟูศักดิ์สิทธิ์สองครับ แล้วก็จะเป็นผนึกเทวดาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น กล้องกังวานเทวดา หนึ่งครับ อันนี้ที่จริงผมอยากจะอัพเพิ่มนะแต่ว่าพอยยังไม่พอนะครับเพราะว่ามันจะฟื้นฟู เอช พี ให้เราด้วย ในครั้งต่อไปนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นเอ่อเอ่ออิจิตครับ หนึ่ง แล้วก็เป็นผู้พิทักษ์จริงใจ สองครับ เอ่อ skill ตอนเวลสี่สิบผมจะอัพอันนี้นะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงนะฮะ อันนี้พอตอนนี้เรามาดูเดี่ยวแล้วเรามาดูกันเป็นที่หมู่กันบ้างดีกว่า skill หมู่นี้นะครับ อ่าผมบอกงี้ดีกว่า skill หมู่เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยนะครับเอาไว้ พี วี พี หมวดสิบต่อสิบ หรือผู้เล่นที่มีเยอะๆอย่างเงี้ยครับอันนี้จะถึกแล้วก็ดีด้วย นะครับก็จะเป็นกายเทวะสามครับแล้วก็จะเป็นค้อนศักดิ์สิทธิ์สามเหมือนเดิมเลยแล้วก็เป็นอ่าประทีปศักดิ์สิทธิ์สามครับ ตัวนี้จะฟื้นฟู เอช พี ให้เรานะอืมแล้วก็ต่อไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะเป็นอัพสายขวาใช่ไหมครับเดี๋ยวทีนี้จะมาเป็นเป็นสายซ้ายแล้วครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับเอ่อไฟศักดิ์สิทธิ์สาม นะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อโล่ปะทะศักดิ์สิทธิ์เราพอเราอัพตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ skill ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นอย่างนี้เลย นะครับ อ่ามันจะเปลี่ยน skill ให้เราด้วยนะครับ อ่าค่อนข้างดีนะผมว่านะถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งของคนเยอะๆอะไรเงี้ยผมว่า work มากเพราะว่าดูจากตัว skill ครับ ถือว่าดีนะผมมองแล้วว่ามันดีนะ
นี่มันไม่ตายวะ
แต่ผมว่าอ่าแล้วก็อันที่สองอันนี้เลยฟื้นฟูความร้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อ recharge เร็วสามนะครับ อ่าเราก็จะเป็นโล่ป้องกันสองครับ อ่าโล่แห่ง
ทีมอะไรเนี่ยเปลี่ยนโคตรไว
อาร์เดอาร์ อาร์เดอร์หนึ่งครับ แล้วก็ฟื้นฟูศักดิ์สิทธิ์สองนะครับ แล้วผมติดอันนี้มาด้วยผนึกเพชรเอ่อผนึกเทวดาหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมเลย กล้องกลางวันเทวดาหนึ่งนะครับ แล้วก็อิทิศหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ผู้พิทักษ์จริงใจหนึ่งครับ อันนี้พอยผมเหลือผมจะอันนี้ อืม แล้วพอผมเวลสี่สิบคงจะไล่อัพอันนี้นะครับ อืม อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนเพิ่มศิลา ต่อไปจะเป็นศิลาจารึกนะครับ อ่า อย่างนี้ผมอัพนะครับ ผมจะอัพมันเป็นสายนี้เลยครับ นี่เลยครับ ลองไล่ดูได้เลยนะครับ หรือว่าสลับดูไว้ก็ได้ นี่เลย ผมจะอัพมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ที่ผมเราจะทำเอ่ออัพต่อไปผมจะเอาอันนี้ แกนกลางครับ นี่ จะเอาอันนี้ แต่นี้ยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะมาพวกแบบอ่า พวกคุณสมบัติพิเศษอะไรพวกนี้ อัพตามเส้นเลยนะครับ นี่ฮะ ต่อไปผมจะอัพอันนี้ต่อ ซึ่งมันขาดเอ่อสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ขาดอีกร้อยหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ อ่า ไอศิลาจารึกเนี่ยผมจะใช้แบบเดียวกันหมดนะครับ อืม เพราะว่าผมดูค่าแล้วมันก็พอๆกัน นะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เราจะใช้แบบเดียวกันหมด แต่ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะ มันจะเปลี่ยนตรงที่ว่าเราไปเล่นสาย damage อ่า อันเนี้ยครับ ต้องเปลี่ยน อาจจะต้องมีการสลับเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ก็โดยรวมก็คงจะเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ เท่านี้เองครับ สำหรับ พาราดินนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย แล้วทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ตามช่องนี้นะครับ ว่าเราจะอยู่ในไหน ถ้าเป็นแท้งลงดันผมก็จะใช้เป็น อ่า เป็นเดี่ยวเนาะ เป็นเดี่ยวอย่างนี้ อืม ตามนี้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ